สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านตลอดเดือนกันยายนนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินของราศีมีนยังโคจรเป็นมหาจักรเล็งลัคนาราศีเกิดของมีนอยู่นี่เป็นตำแหน่งที่ดีที่จะนำพาเอาความรุ่งเรืองและความร่ำรวยมาสู่เจ้าชะตาดวงดาวทั้งหลายก็กำลังเคลื่อนตัวออกจากภพอริที่เป็นต้นเหตุของปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายของราศีมีนดาวพุธที่โคจรเป็นมหาอุจจะเข้ามาหนุนส่งให้ราศีมีนได้รับโอกาสดีมีโชคด้านสินทรัพย์ให้มีความมั่งคั่งเป็นความมั่นคงให้กับฐานะและความเป็นอยู่ของชาวราศีมีนเดือนกันยายนจึงเป็นช่วงสำคัญที่ท่านจะสามารถกอบโกยจากการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในครั้งนี้เมื่อดาวอังคารโคจรเป็นมหาจักรจะส่งผลดีกับเงินทองรายได้และชื่อเสียงของราศีมีนมากที่สุดการได้โชคจากคนใกล้ตัวคนรักหุ้นส่วนคู่ครองการมีผลกำไรจากการลงทุนไปจนถึงเงินก้อนใหญ่ที่มีเข้ามาแบบลาภลอยที่ท่านไม่คาดฝันเพราะการโคจรนี้มีมาตรฐานเป็นมหาจักรจึงส่งผลดีต่อทรัพย์สินขนาดใหญ่ที่ดินบ้านรถสิ่งของมีค่าราคาสูงจะมีเข้ามาในช่วงเวลานี้หากท่านต้องมีการริเริ่มทำสิ่งใหม่ความเป็นราชาโชคของดาวศุกร์ย่อมจะนำพาเอาสิ่งดีๆและโชคลาภที่มาพร้อมกับการได้พบปะกับผู้คนในสังคมใหม่มิตรภาพจากเพื่อนใหม่ให้มีโอกาสในการต่อยอดทางธุรกิจอีกทั้งบุตรหลานบริวารก็เป็นใจสร้างความภาคภูมิใจให้กับท่านช่วงเวลานี้ดวงการงานของราศีมีนจะทำให้ท่านมีงานรัดตัวมีงานเข้ามามากแต่ท่านกลับจะมีความกระตือรือร้นที่จะทำงานให้สำเร็จปัญหาเล็กน้อยก็อาจมีเข้ามาบ้างแต่ความตั้งใจสู้งานของชาวราศีมีนจะทำให้ท่านสามารถทำงานทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปด้วยดีไม่ว่าท่านจะเป็นคนราศีมีนที่ทำการค้าเป็นคนทำงานหรือกำลังศึกษาอยู่นี่เป็นช่วงเวลาที่ศัตรูหมู่มารคู่แข่งทั้งหลายต้องพ่ายแพ้ราศีมีนจะสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งเป็นเวลาที่ท่านมีความเครียดน้อยที่สุดอีกทั้งโชคทางการเงินยังเปิดทางให้ท่านมีความสะดวกสบายในการหารายได้ให้ท่านทำมาหากินได้ง่ายยิ่งขึ้นดวงเปิดทางให้มีหนทางในการหาทรัพย์สินมีเงินจากการเสี่ยงโชคที่อยู่บริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปสักการะเงินออนไลน์ที่มาจากทางไกลเงินที่ได้มาจากความเสน่หารวมไปถึงทรัพย์ที่เป็นมรดกก็จัดว่าเป็นโชคทางการเงินอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันเดือนกันยายนนี้หากท่านเป็นคนโสดจะได้พบกับเพศตรงกันข้ามที่มีฐานะมีความพร้อมมีคุณสมบัติดีเกินคาดเข้ามาทำความรู้จักหรือให้ความสนใจหากท่านไม่ติว่าเขาหรือเธอคนนั้นไม่หล่อไม่สวยจะลองคุยสักหน่อยก็ไม่เสียหายนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโชคลาภและโอกาสของชาวราศีมีนทุกท่านไว้ณที่นี้เลยนะครับและสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านควรใส่ใจให้ความระมัดระวังสุขภาพกายของท่านช่วงนี้ดีอยู่แล้วแต่เรื่องจิตใจนั้นสำคัญยิ่งกว่าทำใจให้เย็นไม่ต่อปากต่อคำมีน้ำอดน้ำทนกับสถานการณ์ไม่โมโหโกรธาเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของคนรักสันติฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม